เมื่อเลขาผู้หวังดี เธอได้ซื้อทัวร์ลึกลับให้กับผม เพื่อทิ้งตัวตน หนีชีวิตจริงที่แสนวุ่นวาย หนีจากข่าวที่กำลังเป็นอยู่
10 ล้าน 10 ล้าน อย่าให้เขารู้กูแอบถ่าย
เออ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่าย
เฮ้ยใครก็ได้เอาไอ้ต้ากลับบ้านนี้ ไม่ไหวแล้ว
ณ กรุงเทพมหานคร
พี่ ตื่นยัง
ยังให้ไปไหนของมันไม่รู้
ฮะ
เอาแหละสัมผัสถึงกลิ่นไอความชิบหายแล้ว
อะไรให้ไปไหนมันไม่รู้มันบอกอะไรสวรรค์อะไรของมันไม่รู้มัน
โอ้โหนี่หยิกธรรมชาตินะเนี่ย
กูจะหยิกมึงด้วยเนี่ยแต่กล้องเนี่ย
คือเลขาไม่ให้ผมแลกเงิน
5 ล้าน 5,500,000 ดอมเลยเหรอครับ เป็นล้านเลยเหรอพี่ โอ้ก็เห็นมันซื้อคาเย็นขับคันนึง
ไม่เหรอ เอ้ยซื้อข้าวเย็นขับเลยเหรอ
ได้5.5 ล้านกูไปไหนก็ไม่รู้ แล้วกูมาทำไม ทำเพื่อใคร
ไม่สภาพนี้มึงต้องไม่แกล้งใครไม่
ตกใจคือไม่ได้ถ่ายไปทำอะไรใช่ไหม
ตกใจเลย ทำครับ
พี่แค่ไม่อยากให้น้องเครียด
ใช่ค่ะหนูมาฝึกงานใช่
อยู่ปีไหนคะ
ปี 4ค่ะ ไทยอังกฤษจีน
โอเคงั้นมีภาษาหนึ่งเราแปลพี่นะ อิตจะได้ไหม ไม่ผ่าน
ไม่ภาษาอะไรไม่รู้ภาษาอะไรเลย
ยังไม่จบ
กูว่าน้องเครียดหนักกว่าเดิม
สะพานแห่งการจากลา
เราพี่เพอทุกท่านตอนนี้ฉันยังไม่ได้นอนเพราะนางอยากจะเซอร์ไพรส์จนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่าแล้วมึงผิดพลาดทันทีเลยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
อะไรพี่
มึงห้ามมันหน่อยสิไอ้กี้
ใครไม่รู้อ่ะ
ฮะ
บอก Who is Mr. Bone? Mr. Bone is tribute
มีเพื่อนใครเป็นแบบมันบ้างไหมเนี่ย
อ๋อช่างมันเถอะเอาเป็นว่าสวัสดีสวัสดีแล้วกัน
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
แล้วคือจะไปไหนก็ไม่บอกไงว่าจะไปไหนอ่ะ
บอกสวรรค์สวรรค์บ้าเลย
นี่ไงเจอแล้วนางแอดมินตัวดีของฉันเต้นโชว์ไปหนึ่งทีสร้างความเก๋าไม่เคยฟังเลยว่าฉันยังไม่ได้นอน
สวรรค์อะไรของมันวะ ไอ้บ้าเอ้ย
เขาบอกว่าคนเมาเนี่ยจะมีพลังวิเศษเป็นของตัวเองนะ
ว่าโอเคเห็นตัวละคร่าวๆ
แล้วเกิดเหตุทีมงานหาบอสไม่เจอเจ้าหน้าที่เลยมาตามและก็ไปเจอในสภาพเนี้ย
ในนี้มันจะมีพยามีสบู่มีสมิง ก่อนขึ้นเครื่องมันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องกินอยู่แล้ว
ฉันจะไม่เถียงแกหรอกไอ้อันอ่ะถือซะว่าถอนละกันเพื่อจะดีขึ้น
ครับน้องครับหน้าพี่ดูเมาไหม พี่เพิ่งตื่นพี่เพิ่งเล่นกับแมวมาทำไมทุกคน
แกหยุดเอาแมวมาเป็นข้ออ้างสักทีเถอะ
กินกันไหม ไม่กินหรอ กินดูน้องไหม
พี่เป็นใครอ่ะ
หน้าพี่คุ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าไปทักมันเป็นอันขาดนะเดี๋ยวมันชวนทำอะไรแปลกๆเอาละ
ปี82เนี่ยเซปิยองปี82จากทำจากไวน์ขาว
นี่มันยอดนักดื่ม
แม่อะไรนะ แม่โขง
กูอายแทน
ทริปเนี้ยมีทีมงานมาด้วย แต่หมดทริปกูน่าจะเพื่อนไม่ครบเหมือนเดิมอ่ะดูแล้วทุกคนน่าจะอับอาย นี่กูขึ้นเครื่องคนสุดท้ายตรงไหนครับ ตรงไปก่อนวิ่งวิ่งวิ่งกันนะวิ่งกันนะ
อย่างน้อยมึงก็มีความรับผิดชอบ
มีคนตกเครื่อง4คนฉันมาทัน
ยังอีก ฝากด่าด้วยนะ
มึงนั่นแหละไอ้แก่คนสุดท้ายของเครื่องแล้วไอ้ภาระ
ตกลงพวกมึง3คนเป็นทีมงานกูจริงไหมเนี่ย
ทำเป็นไม่รู้จักมันไว้ลูก
มึงเป็นทีมงานปลอม
กูถามคำเดียวเถอะวันหยุดยาวเดี๋ยวกูเป็นหัวหน้าแล้วมึงเอากูมาทำไมมึงไปเที่ยวกันเองก็ได้กูไม่เคยตามมึงเลยไม่ต้องมารักกูขนาดซื้อทัวร์ให้กูไปหรอกหรือพวกมึงมีอะไรในใจวะเนี่ย
เดี๋ยวเลยที่นั่ง 10E
นั่งริมหน้าต่างความสนุกเริ่มต้นได้ ตอนนี้กูเหมือนปลาทองนะที่ต้องการออกซิเจน <laughs> ยัดเข้าไปในโหลให้มันทีสงสาร และเราก็มาถึงเมืองดานังเวียดนาม
หน้าร้อนไม่ใช่หน้าหนาว เข้าใจไหม
แกไม่พาฉันไปที่เย็นๆเว้ยพามาทำไมดานังเนี่ย
ไม่แล้วพี่อ่ะเอาหูฟังมาพี่จะนั่งหลับ
หลับเหรอพี่หลับเหรอ
ดานังเนี่ยนะเป็นเมืองที่มีความเจริญแล้วก็มีความพัฒนาสูงมาก
อะไรกระเป๋าจะมา
บางทีพวกแกอาจจะมองไอ้อันเนี่ยในแง่ร้ายมันอาจจะไม่ใช่คนเมาเลอะเลือนก็ได้มันก็อาจจะเป็นแค่คนที่น่าสงสารคนหนึ่ง อาจจะเป็นแค่คนเหงา เนี่ยจิตใจดีงามเห็นไหมคนเหงาไม่เมาหรอก อ้าวกูว่าเมาแล้วแหละ อ่ะใช่ใช่ครับกูไม่เถียงแล้วมันเมาโอเคจบนะมันเมาปล่อยมันไปโอ้ยอย่าไปจีบแฟนเจ้าถิ่นเขาก็พอ
เจ้าไอคนเวียดนามพูดไทยได้
ไม่ทันขาดคำเลย
อยากมีแฟนเป็นคนไทยไหม ฉันสัมผัสถึงความร้อนของดานัง เขาบอกว่าดานังเนี่ยเป็นเมืองที่ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครมากที่สุดเป็นเมืองที่ไงก็ร้อนร้อนพอแล้วหยุดแล้วร้อน
แล้วทัวร์ปงปงชึ่งเนี่ยน่าจะมีป้ามาถือป้ายรอรับเรานะเราเตรียมตัวทักทายป้า
โอ้ป้า ยเยอะเหลือเกิน
ป้าอยู่ไหนครับป้า
แล้วอันไหนของเราอะนะ ไม่ต้องคำ
แล้วแกให้ฉันเป็นคนนำขบวนเนี่ยนะ
ภาษาเกาหลีไม่ใช่ของฉัน ไหนต้าบอกว่าพาไปสวรรค์ไง
พูดถึงสวรรค์สวรรค์ก็เริ่มมา
ไหน อุ้ย
เด่นที่สุดเลย
แต่เดี๋ยวนะ กูว่ากูตาลายน่าจะเป็นป้าไม่ใช่เหรอวะ เราเอาเงินที่ไหนมา มันเป็นทัวร์ป้าไม่ใช่เหรอโอ้เต็มยศเลย
สวัสดีค่ะ Hoiana
น้องก็ชื่อ Hoiana เหรอ
อัน หัวหน้าเผ่าเฮ้ยเขามีป้ายอย่างนี้เลยเหรอ
ดูจากชุดมารับแล้วกูรู้สึกเอะใจ
ว้าว ไม่สูงยังไม่สูงเท่าไหร่
แล้วใครเอานางแบบเวียดนามมารับฉันเนี่ย
สูงยังเลยอ่ะ
งงไปหมดแล้ว
What your name?
My name is Yang.
ยัง
ผมก็ดันเหลือบไปเห็นไกด์เวียดนามที่เคยพาผมเที่ยวนะ แล้วก็ผมเนี่ยไม่เคยลืมหรอกว่าผมเคยร่วมงานกับใคร
อันนี้เป็นคนเวียดนามที่พูดไทยได้ นะฮะส่วนนี้เป็นแฟนผมแล้วเรียบร้อย let's go
มึงเพิ่งรู้ว่าเขาชื่อย่างสูง 177 แค่นั้นเอง
คืออันนี้พี่จะดูแลผมตลอดทั้งทริปใช่ไหมครับ
<laughs> ผมจะเป็นคนดูแลพี่ตลอดทริปนะครับผม
ถ้าผมอ้วกพี่จะ
พี่เขาดูเหน็ดเหนื่อย
ส่วนคนนี้ก็จะดูแลตลอดทริปเหมือนกัน นั่งย่างย่างแปลว่าเดิน
ใช่เหรอวะ
คนละอย่าง
คนละย่างเหรอ
ใช่
เมื่อผมมีเลขาใหม่แล้วก็
อ๋อ
ไหนมึงบอกมึงว่ามึงไม่เคยทิ้งเพื่อนร่วมงานไงไอ้บ้าเอ้ยไอ้ทิ้งกลางถนนเลย
ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนแปลว่า hot ร้อนไหมคะ
Hot.
Hot ร้อน I'm so sorry your hair okay
Hotter?
หนีไปลูกนี่แค่น้ำจิ้มนะหนีไปลูกเอ้ย
okay okay beautiful girl
Thank you. Let's go.
Let's go. Wow.
เดี๋ยวก่อนนะทั้งทีมงานทั้งล่ามทั้งรถ VIP กูไม่เคยมาอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต
มึงถอดเสื้อไหมนะไม่ไหวแล้วนะพี่สวัสดีครับ
กูว่ากูเริ่มเอะใจอะไรบางอย่างแล้ว แล้วอะไรคือ Hoiana Hoiana คืออะไรทำไมอะไรยังไงติดตาม EP 2
จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อขี้เมาที่ไม่มีเงินสักบาท ถูกเลือกให้มาเป็นราชาบนเกาะแห่งนี้ Hoiana.